ราคาอันดับหนึ่ง2 บาท ผลิตน้อยที่สุดในรัชกาลที่ 9 คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำ Bird Tanis นกอิสระพูดเรื่องเหรียญก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับในเหรียญ2 บาท ที่มีจำนวนการผลิตเนี่ยที่น้อยที่สุดเลยนะครับ เป็นเหรียญ2 บาทในรัชกาลที่ 9 นะครับ มีการผลิตเนี่ย ก็จากกองกษาปณ์ที่มีการบันทึกมา ผลิตน้อยที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ 2 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2557 ก็เหรียญ2 บาทรุ่นนี้นะครับทำมาจากเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับอลูมิเนียมบรอนซ์ก็คือที่เราเรียกกันทองเหลืองทองเหลืองก็คือมีส่วนผสมของทองแดงนิกเกิลนะครับ ก็คือเรียกเป็นทางการก็คืออลูมิเนียมบรอนซ์ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่มียอดการผลิตตอนแรกหายากมากนะครับ ในระบบหมุนเวียนเนี่ยก็ค่อนข้างหายาก ต่อมานะครับน่าจะมีการผลิตเพิ่มนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตที่กองกษาปณ์ บันทึกไว้นะครับ ในกรมธนารักษ์บันทึกไว้นะครับ ก็คือ 20 กว่าล้านเหรียญมีการพบเจอเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรื่องการตลาดกันนะครับ จำนวนการผลิตน้อยอันดับหนึ่งก็จริงนะครับ แต่ว่าเรื่องของ ราคานะครับความต้องการก็ยังแพ้อยู่ปีพศหนึ่งก็คือเหรียญในปีพศ 2550 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเหล็กผสมนิกเกิลนะครับ เนื้อเหล็กนิกเกิลนะครับ เหรียญปี 2550 เนี่ย ถ้าเทียบกับปี 2557 นะครับ เรื่องการหายากเนี่ย จะเป็นปี 2550 นะครับ เพราะว่า กองกษาปณ์ได้เก็บนะครับ ทยอยเก็บทยอยเก็บ เพราะว่า เนื้อสีเนื้อ ของเหรียญเนี่ยนะครับจะไปคล้ายกับเหรียญ1บาทนะครับ จึงมีการทยอยเก็บแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์หรือว่าทองเหลืองในปี 2551 เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญปี 2550 จึง มีราคาเหลื่อมสูงกว่านิดๆนะครับ ส่วน ใน เรื่องของความต้องการในเหรียญ2 บาทปี 2557 เนี่ยเหรียญอันดับ 1 ก็ ยังมีความต้องการอยู่นะครับ ราคาอันนี้ผมสำรวจมาให้เพื่อนๆนะครับ เป็นราคาที่แบบว่าเจ้าของเหรียญเขาโพสต์นะครับ ขายใน เว็บขายของนะครับ อยู่ที่ผมสำรวจมานะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ 5 บาท 10 บาท ก็ถือว่า ค่อนข้างแพงนะครับสำหรับ 2 บาทเป็น 5 บาท 10 บาท ก็จะมีบางคนเท่านั้นนะครับที่จะซื้อในราคานี้ เพราะว่าเทียบในวงการสะสมนะครับ ใน นักสะสมที่อยู่ในวงการเนี่ยเขาซื้อเขาเล่นกันก็จริงนะครับ แต่ว่าราคาไม่ถึงที่ประกาศขายเอง ราคาที่เขาซื้อเขาเล่นกันในวงการนะครับ อยู่ในเรทนี้นะครับเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ 3 ถึง 5 บาท แล้วแต่สภาพเหรียญเลยนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขนะครับในเรื่องของเหรียญ2 บาทราคาประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 2550 หรือว่าปีนี้ก็คือปี 2557 เนี่ยเงื่อนไขของการซื้อขายก็คือราคาประมาณนี้เขาซื้อกัน เป็นหลอดครับเขาจะแพ็คไว้ในหลอดนะครับหลอดละ50เหรียญอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ซื้อยกนะครับซื้อยกหลอดพูดง่ายๆยกถุงยกกองนะครับถ้าเพื่อนๆสะสมไว้นะครับรับซื้อกันในส่วนที่จำนวนมากๆนะครับเพราะว่า 3-5 บาทถ้าขายเหรียญหนึ่งก็ไม่คุ้มกับค่าขนส่งนะครับ ก็วันนี้นะครับนำมาเสนอนะครับนำมาบอกรายละเอียดเรื่องการตลาดให้เพื่อนๆนะครับก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่เริ่มสะสมเหรียญเริ่มจะหาเหรียญมาสะสมเพื่อรายได้นะครับศึกษาให้เข้าใจเผื่อไว้เพราะว่าใน โลกโซเชียลเนี่ยนะครับมิจฉาชีพเยอะฉะนั้นนะครับบางคนเพิ่งเริ่ม อย่างสมมุติผมยกตัวอย่างนะครับปี 2557 เนี่ยเป็นเหรียญอันดับหนึ่งที่ผลิตน้อยใช่ไหมครับถ้าเราไม่รู้ รายละเอียดถึงเรื่องของตลาด ถึงเรื่องของราคา ก็อาจจะมีมิจฉาชีพ เอาเปรียบนะครับเรื่องของราคาอาจจะบอกว่าเหรียญเนี่ยเหรียญอันดับหนึ่งเลยนะครับราคาเขาซื้อกันเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่ศึกษาดีก็อาจจะเสียหายเรื่องเงินได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มศึกษาก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ร่ำรวย เจอเหรียญสะสมที่มีราคาแพงๆมีความต้องการสูงๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ